เป็นคนอเมริกัน พ่อแม่เป็นคริสต์ แต่ก็เป็นคริสต์ที่ใจกว้างไม่ปากขลัง แล้วก็เกิดที่ ชิคาโก แล้วก็เติบโตในชานเมืองของชิคาโก ก็ เรียกว่าเป็นเด็กธรรมดาทั่วไปแต่เรียนเก่ง แล้วก็ชอบเล่นกีฬาชอบอะไร แต่เป็นเด็กที่ค่อนข้างจริงจังกับบางอย่างเช่นการเรียน และสนใจสิ่งที่เป็นคุณค่าสูงๆ ของกลุ่มคน เราเป็นส่วนหนึ่งเป็นการแสวงหาของเราเอง เลยพอจบมหาวิทยาลัย ไม่สนใจจะไปหางานอย่างเพื่อนๆไม่มีแรงจูงใจเพราะว่า ใจผม ทำงานเพื่อเงิน ไม่มีคุณค่า ต้องมีความหมายอะไรมากกว่านั้น ซึ่งผมเคยศึกษาได้แล้วเกิดแบบคริสต์ เห็นพุทธได้แล้วเกิดมันไม่ต่างกันเท่าไหร่ ผมก็เลยคิดว่าเราพุทธจะมีอะไรมากกว่านี้เหรอ ก็ อาจารย์ชาและเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผม อาจารย์พุทธทาส บอกว่าใช่มีอะไรมากกว่านี้4 ปีก่อนเป็นมะเร็ง ต่อมน้ำเหลือง อันนั้นกรณีพิเศษ ต่อทราบแรกๆซึ่งพบก้อนเนื้อที่เมืองไทย แล้วก็หมอคนไทยไปทำแคทสแกน แล้วก็เห็นมีก้อน แต่จะรู้ว่าเป็นอะไรแน่ๆต้อง ไบออปซี่ ต้องได้ อะไร
ตัดชิ้นเนื้อ
ครับเพื่อไปทดลอง ซึ่งตัดสินใจไปทำที่อเมริกา มะเร็งชนิดที่ผมเป็น แล้วลิมโฟมาหรือ มะเร็งต่อมน้ำเหลือง มี10 กว่าประเภท และเป็นประเภทที่เป็นผมเป็นประเภทที่เจอไม่บ่อย แล้วก็ข้อมูลมีไม่มาก แต่เป็นลิมโฟมาที่โตเร็วมาก เขาเรียกว่า highly aggressive มันก้าวร้าว รุนแรง หมายความว่าจากเริ่มเป็นจนก้อนเยอะเนื้อใหญ่ๆไม่กี่อาทิตย์ หมอผมสันนิษฐานว่า4 อาทิตย์ 6 อาทิตย์ไม่เกิน8 อาทิตย์จากไม่เป็นจนก้อนใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งที่จริง คือถ้าไม่รักษาตายเร็ว แต่ถ้ารักษาสำเร็จหายเร็ว แต่ชุดคีโมรุนแรง ตรงนี้ เรื่องหนึ่งที่ผมช่วยก็ง่ายๆนึกถึงคนอื่น ผมเป็นคนที่สนใจเรื่องสังคมทั่วโลก ผมก็รู้ว่า เช่น อเมริกันไปจับ คนที่อิรักอัฟกานิสถานแล้วไว้ในคุก เป็นคุกเถื่อน แล้วโหดร้ายกับเขา ทรมานเขาด้วย คนเหล่านั้นลำบากกว่าผมเยอะ หรือในสังคมทุก ประเทศ รวมไทยอเมริกาด้วย เด็กหญิงที่ถูกข่มเหง ถูกข่มขืน เขาลำบากกว่าผม ผมก็เลยนึกว่าอันนี้ ช่วยให้ผมไม่ยึดมันมาก ผมเจ็บก็รู้ตัวเจ็บ แต่ไม่ได้สงสารตัวเอง ถ้าเจ็บหรือสงสารตัวเองมันพึ่มตัวตน สงสารตัวเองสงสารคนอื่นสงสารคนอื่นเป็นกิเลส ไม่ใช่ธรรมะ กรุณาเป็นธรรมะสงสาร เป็นกิเลสเพราะว่าตัวตนเต็ม อย่างสงสารคนป่วย ยังถือว่าเราดีกว่าเขา หรือสงสารตัวเองก็คือยึดมั่นว่าเราลำบากกว่าเป็นกิเลส แต่มีเมตตากรุณาต่อเขา ไม่ใช่กิเลส ถ้าอยู่กับปัจจุบันของโลก มันไม่มีง่ายกับยาก สำหรับผมมีแต่ต้องทำอะไร ซึ่งผมนึกถึง คำสอนท่านอาจารย์คือธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือธรรมะ เมื่อป่วยอะไรคือหน้าที่ เรื่องรักษาเป็นหน้าที่หมอ แต่ผมมีหน้าที่ของผมเช่นเป็นคนไข้ที่ไม่ดื้อ แต่ต้องเป็นคนไข้ที่ฉลาด พยายามเป็นคนไข้ที่ขอบคุณคนที่ช่วยเรา ใจดีกับเขาและบางเวลามีโอกาสสอนธรรมะ เพราะว่าคนที่มารักษาผมเขาก็มีชีวิต ของเขาเขามีปัญหา บางคนก็คุย เขาจึงรู้ว่าผมเป็นอาจารย์กรรมฐานเขาก็สนใจเขาเริ่มพูดถึงเอ๊ะผมฟุ้งซ่านทำยังไงดี เป็นความสุขอีกด้านหนึ่งที่เขาก็ช่วยผมผมก็ช่วยเขา แล้วก็ผมถือว่านาทีก็คือ กินอาหารที่ดีเท่าที่จะหาได้ อาหารโรงพยาบาลไม่ดีนัก ก็เลยเพื่อนก็หาอาหารปลอดสารมาช่วยบ้าง แล้วก็มีหน้าที่ออกกำลังกาย มะเร็งหลายชนิด ถ้าเราออกกำลังกายมากที่สุดที่จะได้ จะช่วยฝืนเร็วขึ้น นอกนั้นหน้าที่อยู่ที่ใจเราเอง อย่างที่ว่าเรื่องเมตตาเรื่อง ให้อภัยเรื่องกตเวที เป็นส่วนหนึ่ง อานาปานสติ ซึ่งผมฝึกมานาน ผมนอนเพลียก็อยู่กับลมหายใจ บางเวลาอ่านหนังสือ บางเวลา เขียนอีเมล ดูโทรทัศน์ก็มี แต่หลายชั่วโมงในวันหนึ่งหลายชั่วโมงอยู่กับลมหายใจ สมาธิไม่ดี เพราะมันเบลอข้างใน แต่ดีกว่าไม่มีเลย มีสติระดับหนึ่งมีสมาธิระดับหนึ่ง เวทนามันมีอยู่ตามธรรมชาติไม่ใช่ปัญหา ตัวเวทนาเป็นแค่ชีวิต พระพุทธเจ้ามีเจ็บปวด แต่ท่านไม่มีทุกข์ เพราะไม่มีกิเลส ไม่โต้ตอบ เวทนาโดยกิเลส ก็เลยใจเย็น เป็นอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้า ท้ายนี้อยากทบทวนอนัตตา ตัวตนของมะเร็งไม่มี ตัวผู้มีมะเร็งหาไม่พบ ผู้รักษาก็หาไม่เจอ มีแต่ กระบวนการมะเร็งกระบวนการรักษา ความตายก็เหมือนกัน ผู้ตายก็หาไม่เจอ กระบวนการการตายก็จะมี แต่ไม่ต้องมีผู้ตาย จะทำให้เรียบง่ายกว่า ผมมาใส่มะเร็งเพื่อเตรียมตัว ว่าไม่ต้องมีใครตาย